ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test test ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็กลับมาเช่นเคยในรอบหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ กับเจ้าเกม FR Legends เนาะวันนี้นะครับผมก็จะเรียกว่าอะไร วันนี้เป็นวันที่เรียกว่ากูทำอะไรของกูวะ เดี๋ยวจะงงทำอะไร นี่ไงครับ สังเกตไหมครับล้อรถผมหายครับ <laughs> ล้อรถผมหายไปแล้วครับ ไม่ได้เป็นคันเดียวซะด้วยสิครับ อันนี้ เปลี่ยนยางแล้วก็ <laughs> โอ้โหเหี้ยล้อใบพัดแบบ อือหือไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมนะ ไปเล่นฟาร์มเงินมา ก็ประมาณนั้นแหละครับ ล้อรถผมหายครับทุกคน เหลือแต่ขอบแม็ก <laughs> มันจะเป็นยังไงกับเจ้าตัว mod นี้ มันเป็น mod ยางล้อกลมแล้วก็ยางล้อไอ้ mod แม็กใหม่นะ แต่ประเด็นว่าผมไปเอา mod ของเจ้าตัวเวอร์ชั่น 3.1 มา นั่นแหละครับ ความบรรลัยก็เลยจะเริ่มขึ้นตั้งแต่นั้น ไปเอา mod ตัวเก่ามาแล้วมาลงกับของตัวใหม่ <laughs> สภาพมันก็เลยจะบักๆมาเลย เดี๋ยวจะไปลงห้องไหนดีวะ โอเค ล้อไปพัด <laughs> โอ้โห สภาพ แล้วรถดูล้อรถของคนอื่น <laughs> แข่งกันหน่อยดิ <laughs> ไอ้เหี้ยล้อ <laughs> ยางไม่มี มีแต่แม็ก <laughs> ไอ้เหี้ยชอบวะอะไรแบบนี้ อ๋อทะลุได้ โอเค ไม่เป็นไร ตัวบัมก้น <laughs> พลังล้อใบพัด <laughs> พลังแห่งล้อใบพัด <laughs> ใบพัด in FR Legend ไว้ ล้อใบพัดแบบใบพัดจริงเลยอะเหลือแต่ก้าน ขอบแม็กกับยางหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> อุ้ยเชี่ยลื่น ก็ช่วงนี้ก็ใกล้จะปิดเทอมแล้ว และอย่างงานการตอนนี้ก็เคลียร์ไปหมดแล้ว มีเวลาให้กูทำคลิปสักที <laughs> โอเค คือไม่ใช่หรอก คืออัดสดๆเมื่อกี้นี้เลย คือแบบไปลงมอดมาแล้วแบบว่ายางแบบมันหายไปก็เลยแบบเฮ้ย <laughs> อัดหน่อยแล้วกันอย่างนี้ ใครอยากได้ตัวเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ <laughs> ไปลองเล่นดู ตลกดี ลองเล่นรถไม่มียางดู <laughs> โคตรว้าวุ่นเลย แล้วดูรถพี่แก <laughs> เฮ้ยพี่เท่ดีว่ะ รถไม่มียาง รถแห่งอนาคต อ้าวออกเลย มาห้องอีกห้องหนึ่ง เสียงรถก็ไม่มี นี่จะเสียงเทอร์โบ เงี้ย เดี๋ยวนะแล้วรถพี่แก <laughs> รถพลังใบพัด เอ๊ะเดี๋ยวนะไอ้คันนี้หรือเปล่าวะที่เจอในห้องเมื่อก่อนหน้านั้น ใช่เลยจำไอ้โลโก้บนหลังรถเขาได้ Chaser R32 แม่งแรงเลยเฮ้ย หรือว่าแรงพอรอใบพัดหรือเปล่าวะ <laughs> เย้ยเฮียอันนี้ลื่นจริงอันนี้ลื่นจริง โอ้อ้าวพี่ ไปไหนของเขาวะนั่นอ้าวแล้วค่อยลงมา <laughs> ไอ้เฮียโคตรบันเทิงเอาไอ้เฮียชนก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ใครวิ่งใครบินไปวะ ไอ้เฮียไอ้คนขี้โกง <laughs> มันชอบมาบินกันตรงนั้นกันไม่รู้เป็นอะไร แซงเขาไม่ได้แล้วก็ ผาดโผนกายกรรมกันให้ดูกันเลยทีเดียวนะ ไล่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 พี่แกเขาไล่ไว้เฮ้ย ไม่ยอมวะเฮ้ยไม่ยอมวะ กูก็ไม่ยอมเหมือนกันเว้ย <laughs> บินจ้าพี่
What the dog doing?
<laughs> เงี้ยว อ้าวออกเลย <laughs> รับได้ความพ่ายแพ้ไม่ได้โอเคโอเค โอเคงั้น พอกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปนี้ <laughs> เฮ้ยแม่งฮาจริงว่ะใครอยากได้ตัวเกมนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์มอดไว้ด้านล่างนะครับไปโหลดเล่นกันได้เลย